โรงเรียนบ้านไหนหนัง ให้ความสำคัญในด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ปัจจุบันพบว่ามีนักเรียนจำนวนหนึ่งในโรงเรียน มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ด้านการอ่านและการเขียน นักเรียนจะแสดงพฤติกรรมด้านการอ่านดังนี้ อ่านช้า อ่านเสียงผิดเพี้ยน ประสมคำไม่ได้ สับสนมาตราตัวสะกดต่างๆ อ่านคำควบกล้ำไม่ได้ สับสนเสียงสระ โดยเฉพาะ สระประสม สระลดรูป ขาดสมาธิในการเรียน ในด้านการเขียน นักเรียนจะเขียนช้า เขียนตัวอักษรกลับหลัง วนหัวพยัญชนะหลายรอบ เขียนเพิ่มหรือเขียนตกหล่น วางสระและวรรณยุกต์ไม่ถูกที่ ซึ่งสาเหตุเหล่านี้ทำให้นักเรียนไม่ประสบความสำเร็จในการเรียน แต่หากนักเรียนกลุ่มนี้ได้รับความช่วยเหลือให้เกิดการเรียนรู้ที่เหมาะสม ก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกับนักเรียนปกติ
หก กนก มีนกห้าตัว กอำกำ กอ ไอ ไร กำไร มออีมี กอำกำรอไอไรมีกำไรห้าวง ผ้าห่มกัน ลมหนาวนั้นพัดโหมมา พระสงฆ์และชาวบ้าน ขาดอาหารกันทั่วหน้า ทุกข์เข็ญเป็นสัปดาห์ ขาดเสื้อผ้าและยากิน ข่าวถึงองค์กษัตริย์ ทรงเป่าปัดปั่น
ปัด
ปัด ทุก ทิศ ให้ สิ้น
หอยทากตัวหนึ่งคลานไปพบกับ กระจกบานเล็กๆ เข้าเมื่อมัน เห็นแสงแวววาวของกระจกมันก็รู้สึกหลงใหล จึงขึ้นไปเดินบนกระจกทันที มันพยายามคลานไปรอบๆเพื่อ เรียก ร้องความสนใจ แต่กระจกก็ไม่ตอบโต้ใดๆในที่สุด
โต้
มันจึงคลานจากไปทิ้ง เพียงร่องรอยเลอะเทอะ
โรงเรียนบ้านไหนหนัง มีนโยบายในการพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยมีคลินิกหมอภาษา แก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ในวันนี้เราจะนำทุกท่านไปฟังบทสัมภาษณ์การดำเนินงานของคลินิกหมอภาษา โรงเรียนบ้านไหนหนัง โดยมีคุณครูสุพรฤทธิวงศ์ครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านไหนหนัง เครือข่ายกระบี่เมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ หัวหน้าวิชาการ และหัวหน้าโครงการ พัฒนาการอ่าน การเขียน และคิดคำนวณ เป็นหมอใหญ่ประจำคลินิกภาษา แกนนำผู้สร้างความมั่นใจ ในการอ่านและการเขียนให้กับนักเรียน โดยมีทีมงานหมอภาษา ซึ่งเป็นครูประจำชั้น และครูที่ได้รับมอบหมาย รวมถึงนักเรียนที่เป็นอาสาสมัคร เพื่อนช่วยเพื่อน เป็นคณะทำงาน
จากที่เรา คัด จัดกลุ่มนักเรียนแล้วนะคะ เราก็นำนักเรียนทั้ง3กลุ่มนี้ มาพัฒนาเพื่อให้เหมาะสมกับ ความสามารถของนักเรียนในกลุ่ม นักเรียนอ่านดีเนี่ยเราก็จะมีจัดหาสื่อที่เหมาะสมกับนักเรียน เช่นที่เป็นบทความสั้นๆ หรือนิทานสั้นๆ ให้นักเรียนฝึกอ่าน หรือไม่ก็เป็นหนังสืออ่านง่ายๆจากห้องสมุด ซึ่งนักเรียนสามารถอ่านได้ นะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อยู่ในกลุ่ม พอใช้ เราก็ให้เริ่มจากการให้อ่าน คำแล้วก็ ประโยคสั้นๆจากที่คุณครูได้เตรียมสื่อเอาไว้ แล้วก็จากง่ายไปหายาก จาก สระที่ง่าย แล้วก็ไป หาสระผสม ซึ่งเป็นสระที่นักเรียน อ่านยังไม่ค่อยได้นะคะ เราก็จะให้นักเรียนอ่านไปเรื่อยๆ ในการฝึกนักเรียนเนี่ยเราจะใช้เวลาตอนเที่ยงทุกวัน โดยแบ่งหน้าที่ครูรับผิดชอบนะคะ ส่วนในกลุ่มอ่อนซึ่งเป็นนักเรียนที่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยรู้จัก พยัญชนะและก็สระก็จะใช้พยัญชนะที่ นักเรียน ใช้บัตรพยัญชนะ แล้วก็บัตรคำที่ใช้สระง่ายๆ ซึ่งนักเรียนก็พอจะอ่านได้ แต่ก็ยังไม่ได้ทั้งหมดนะคะ เราก็ค่อยๆฝึกกันไปค่ะ
ปัญหาส่วนใหญ่ที่พบจากกลุ่มที่จะต้องปรับปรุงเนี่ยค่ะ เกิดจากการที่เด็กจำพยัญชนะและสระไม่ได้เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือปัญหาหลักๆเลยของการอ่านของนักเรียนก็คือ 1จำพยัญชนะไม่ได้ แต่ที่มากกว่านั้นก็คือสระ นักเรียนจะจำสระไม่ได้มากกว่าพยัญชนะ คือพยัญชนะเนี่ยนักเรียนบางคนเนี่ยก็ยังพอจะจำได้ทบทวนได้นึกได้ แต่สระนี้เด็กนักเรียนจะจำไม่ได้แทบจะไม่ได้เลยบางคน ยิ่งสระที่เป็นสระผสมเนี่ยสระเอียสระเอือ สระอัวเนี่ยนักเรียนจะจำไม่ค่อยได้นะคะในอันนี้ในกลุ่มของปัญหาที่ต้องปรับปรุงในด้านการอ่านนะคะ
แล้วระยะเวลาในการดำเนินการในแต่ละกลุ่มล่ะคะ จะมีการวัดผลตอนไหนเพื่อที่จะเลื่อนระดับหรือ มีการดำเนินการอย่างไรต่อในเด็กที่อยู่ในกลุ่มแต่ละกลุ่มที่ทางโรงเรียนได้แบ่งออกเป็น3กลุ่มคะ
คือในการวัด เพื่อที่จะเลื่อนระดับของนักเรียนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะ วัดกันสักประมาณ2เดือนถึงจะวัดครั้งหนึ่งในการฝึกครั้งแรกเราเริ่มฝึกตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็มิถุนากรกฎาพอสิ้นกรกฎาเนี่ยเราก็จะใช้ วิธีการ คัดเลือก เขาเรียกทดสอบคัดเลือกนักเรียนเพื่อที่จะเลื่อนระดับชั้นอย่างเช่นจากระดับ พอใช้เนี่ยก็เลื่อนมาเป็นระดับดี ก็ได้หลายคนนะคะเพราะว่าเด็กในระดับพอใช้เนี่ยพอเราได้อ่านพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยเด็กก็จะมีความเก่งความชำนาญขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเรามีการติดต่อพูดคุยกับผู้ปกครองให้ผู้ปกครองฝึกให้ด้วยเพราะว่าถ้าเราเห็นว่าเด็กมีพัฒนาการดีขึ้นแล้วเราก็จะพยายามหา ประโยคสั้นๆหรือหนังสือที่อ่านง่ายๆเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกอ่านกับผู้ปกครองด้วยซึ่งอันนี้ก็เป็นการตอบรับที่ดีจากผู้ปกครองว่าผู้ปกครองก็ช่วยสอนมาด้วยค่ะ
แล้วก็ผลดำเนินการก็คือเป็นที่ ผลที่ออกมาหลังจากการดำเนินการก็เป็นที่ยอมรับ หมายถึงว่าตัวเด็กมีการพัฒนามากขึ้น
ใช่ค่ะตัวเด็กมีการพัฒนามากขึ้นอย่างในกลุ่มพอใช้เนี่ยเด็กสามารถพัฒนาในระดับดีได้หลายคนส่วนในระดับดีซึ่ง ก็สามารถที่จะสามารถจับใจความได้ในการอ่านหนังสือในแต่ละครั้งเนี่ยเมื่ออ่านจบแล้วครูก็จะถามว่า หนังสือเรื่องนี้มีตัวละครใครบ้างทำอะไรมีเหตุการณ์อะไรในเรื่อง เขาก็สามารถที่จะตอบได้หมายถึงว่าเขาสามารถจับใจความได้นอกจากเขาอ่านได้ดีแล้วเขาก็สามารถจับใจความได้ด้วย
คลินิกหมอภาษา วัดความก้าวหน้าของนักเรียน เพื่อจัดกลุ่มตามพัฒนาการ การอ่านและการเขียนอย่างสม่ำเสมอ มีแนวทางในการพัฒนานักเรียนแต่ละกลุ่มอย่างชัดเจน ทำให้นักเรียนก็มีแรงบันดาลใจ มีความสุข มีความคาดหวังได้อย่างมั่นใจ ว่าตนเองจะต้องทำได้ โดยไม่รู้สึกว่ายากเกินไป หมอใหญ่และหมอภาษาทุกคนทำงานอย่างเต็มที่ โดยมีความหวังว่าคนไข้ที่เข้ารักษาจะมีอาการดีขึ้นและหายดีในที่สุด เฝ้าคอยประคับประคองเพื่อให้นักเรียนทุกคนผ่านด่านที่ท้าทายนี้ไปได้ หมอใหญ่ไม่ได้ต้องการให้คนไข้เต็มคลินิก หมอใหญ่ต้องการแค่เด็กทุกคนที่ผ่านมือ อ่านออกเขียนได้ทุกคน